มันก็แบบมันก็ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยมันก็
Welcome to Tom and Jerry Chase.
จำได้อ่ะมันจำได้ ออกไปเราอาจจะเจอแมวครับแต่ผมจุ๊เก่งนะไม่ต้องห่วง
Cat is on site.
แง่แง่ของจริงของจริงผมอ่ะเออเออดูเต็บดูเต็บดูเต็บ <laughs> ดูเต็บดูเต็บคิดว่าทำอะไรเฟรมได้ทำจริงทูซิโร่ยังเร็วไปอีกร้อยปี <laughs> ช่วงนี้สับใหม่สับใหม่รับไปความพิโรธของ FallDy ว้าวโอ้โหโอ้ยโอ้ยกดผิดคุณอยากไม่ได้ใส่ช่วยกันด้วยมา <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ยเอากี่ฮาดีวันนี้เอากี่ฮาดี
A mouse has been caught.
ไม่นะคุณยาง
A wedge of cheese has been pushed through.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูความโชคดีของ FallDy
A mouse has
ดูความโชคดีของ FallDy สกอนโอ๊ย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 จบจบไม่ไหวโอ้ไปละ bye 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 เฮ้ยปล่อยเฟรมไปกำลังจะเท่อยู่แล้วโทซิโร่โอ้โห bye bye โอ้ โหโชคดีโชคดีจริงๆ
Bye, have a great time.
very good พักเลยเอ้ยโอเคผมจังหวะเมื่อกี้ผมสงสัยไงผมเลยลืมลืมเขียนโค้ดแก้เฮ้ยทูซิโร่มันเหลี่ยมแน่เลยทุกคนมันจะต้องแบบมันมันต้องแก้โค้ดผมได้เว้ยแล้วมันก็จะรอตีวิท้ายผมรู้สึกได้ผมรู้สึกได้ทูซิโร่มันต้องทำอย่างนั้นแน่เลยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ว่าแล้ว สวยกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้หยอดไปมัดด้วยทูซิโร่อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแตกเลยดันเลยดันเลยดันเลยสวย
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย สวยสวยสวยเฮ้ยเป็นติดแถบชิบหายแล้วเป็นตายแน่เลยอันนี้เอ้ยเอ้ยโอเคโอ้ยสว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 ยโอ้ยสวยสวยสวยขอบคุณครับขอบคุณคุณคิดเอ้ยขอบคุณหยางขอบคุณคุณหยางครับหวานอีกทีหนึ่งได้ไหมเนี่ยสวยสวยสวยขอบคุณครับฮึบเฮ้ยระเบิดใหญ่โอ้โหคุณหยางใจร้ายเกินมีน้ำแข็งมีน้ำแข็งมีน้ำแข็งโอ้ยแต่ว่าเสียดายก่ออืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร damage มันโอ้โอ้
There's a crack in the wall.
คุณคิดน้องแมวให้จังหวะหนึ่งได้ไหมตอนนี้มีปัญหาละเฮ้ยโอ้โอ้สวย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 โอเคไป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 ได้ละได้ละรอละรอละโอ้โหสวยเฉยสวยเฉยบ้าบอบ้าบอ
A mouse has been tied to a rock.
โอเคเฟรมช่วยได้เฟรมช่วยได้เฟรมช่วยได้ช่วยเลยก็ได้ครับช่วยเลยก็ได้ถ้าไม่ช่วยช่วยเลยก็ได้เฟรมกำลังไปช่วยโอเคโอเคโอเค
A mouse has been rescued.
โอเคสวยสว ยโอเค bye bye จีจีครับผม ไปเลยคุณ โฟไปเลยไปเลย
A mouse has been rescued.
เฮ้ยไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดแมวจะน็อกละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าวชิบหายละไม่ทันละโอเค ปั๊มปั๊มเอ้ยปั๊มทันเนาะ ปั๊มทันปั๊มทันสองคนปั๊มทันโอเคสวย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 หนีเลยครับหนีเลยหนีขอบคุณครับ โอเคเอ้ยไม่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 ให้ตีไม่ตีโอเคโอเคโอเค เซ็ตเร็ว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  สวยไปเลยไปเลยไปเลยวางวางวางระเบิดควันระเบิด โอเคสวยสวย สวยโอเคหนีทุกคนหนีโอ้ยเต็มโดนชิบหาย
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคโอ เค
A mouse has been rescued.
ไอ้ขี้โคตรตัวเลย โอ้ย
Has been pushed through.
โอเคโอเคพี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้เชื่อพี่เชื่อพี่ โอเค โอเคไปไปภูมิไปไปสวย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 เฮ้ยรอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด
A mouse has been rescued.
ไปแล้ว ชิบหายละ แมววางกับดักใส่ชีสนะแมววางกับดักใส่ชีส อืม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 เอ้ยเอ้ยสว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 ย โอ้ทูซิโร่เป็นอย่างสวยเลย เฮ้ย เล่นได้ไงวะ เล่นถึงตอนนี้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเอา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 คุณคิดคุณคิด
A mouse has been caught.
คุณคิดนั่งโยนน้ำแข็งใส่เพื่อนจริงด้วยขนาดนี้นะโอ้โหวางกับดักใส่ถาดผลไม้ด้วย โหดร้ายโหดร้าย เออเออเออ
A mouse has been caught.
เออเออไอ้ไอ้เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนไอ้ภูมิ สวยโอ้โหเสียเกาะจากการกระโดดหลบซอบไปก่อนงานนี้ต้องรอดูกันนักบิเจอรี่รออยู่แล้วแจกกันนำตรงนี้ไม่พลาดครับลงมาลำต่ออีก ยังยังยังเกือบครบ combo ครับผมพูดได้แบบตรงนี้แวะนี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงล่ะครบ combo เต็มสูบครับผมและโดนแจกันฟ้าของทางด้านเสี่ยวหลงซ้ำอีกทีน็อก เค โอ ไปเลยครับได้อยู่วิ่งมาวิ่งมาจับจับจับวับวับแล้วตรงนี้ไล่มาเลยครับเกาะเหลือชั้นเดียวแล้วเสียเกาะไปจากทางด้านเตาอีกแล้วแล้วโดนทางด้านของทัฟฟี่แจกันดำต่อด้วยน้ำแข็งตัวนี้บาสุก้าแล้วเซียวหลงตรงนี้ล้ำไปอีกหนึ่ง combo เต็มแล้วต่อด้วยทางด้านแจกันดำแล้วต่อด้วยแจกันดำของทัฟฟี่ไปอีกหนึ่งทีน็อก เค โอ ทางด้านผู้เล่นแมวไปได้อย่างสวยงามครับตรงนี้โอ้โหจรวดข้างชีสแบบนี้สวยงามจริงๆครับทางด้านทัฟฟี่ตรงนี้พลาดไปก่อนจากการโยนจากการฟ้าไปทางด้านบาสุก้าก็พลาดเช่นกันแล้วตรงนี้อู่ไม้ตีหนูกลางอากาศแล้วก็จับมาได้แบบสวยงามจัดๆครับ นักกระบี่เจอรี่ตรงนี้มาช่วยไปก่อนแล้วลำไปหนึ่ง combo น็อก เค โอ ผู้เล่นแมวไปได้ทำให้ทัฟฟี่สามารถมาช่วยปีศาจเจอรี่ไปได้ครับแต่ก็ยังช่วยไม่ไหวไม้ตีหนูตรงนี้โดนนักกระบี่เจอรี่ไปเต็มๆสองครั้งครับแล้วจับทางด้านนักกระบี่เจอรี่ซะอย่างนั้นครับเลือกที่จะปล่อยทางด้านทัฟฟี่ไปก่อนครับผม แล้วเลือกที่จะจับนักกระบี่เจอรี่มามัดหาซ้ายแต่ระเบิดใหญ่มาจากไหนไม่รู้ครับโดนทางด้านมูเบอร์หรือทางด้านทัฟฟี่แทนซะอย่างนั้นงานนี้ผู้เล่นแมว reaction ดีมากที่จะกดกดแทงในการป้องกันนะครับมาครับกดทางด้านโอ้ยแล้วนักสืบเจอรี่หายตัวมาช่วยได้ครับทางด้านผู้เล่นแมวกดทางด้านของดาบโล่ป้องกันเอาไว้ครับแต่ไม่สามารถป้องกันนักสืบเจอรี่กระโดดข้ามหัวมาได้อย่างสวยงามแจกกันดำตรงนี้จากทางด้านนักสืบเจอรี่สวยงามนักสืบเจอรี่พยายามจะรับต่อแล้วยังไงครับโอ้โหแก้วบินของทางด้านทัฟฟี่ตรงนี้โยนมาน็อก เค โอ ผู้เล่นแมวไปได้อย่างสวยงามครับกับจรวดมาติดแถบไปก่อนแต่ได้ความช่วยเหลือจากผู้เล่นหนูช่วยเอาไว้ครับผู้เล่นแมวตามลงมาฟาดจังหวะนี้โดนไปก่อนคนละหนึ่งทีครับงานนี้ยังไงแล้วจังหวะนี้ครับปืนใหญ่ของทางด้าน map ของร้านหน้าบ้านของเรายิงโดนแองเจิลเจอรี่ไปเต็มๆครับแต่ว่าทางด้านนโปลีสามารถโยนจานบินมันน็อกผู้เล่นแมวช่วยแองเจิลเจอรี่ไปได้ครับก้อนเท่านั้นที่ต้องดันโรบินเจอรี่มีเวลา ยี่สิบ วินาทีนักสืบเจอรี่หายตัวมาแต่โดนผู้เล่นแมวโยนเชือกโดนไปตรงนี้แล้วฟาดไปซ้ำอีกหนึ่งทีแต่ damage ไม่พอครับวางกับดักดักหน้าไปแต่นักสืบเจอรี่วิ่งผ่านมาแล้วครับงานนี้มารอที่จรวดอย่างเดียวแล้วมองควันออกหรือไม่ฮึบฟาดหนักไปไม่โดนแล้วยังไงนักสืบเจอรี่ช่วยไม่ได้การเสียสละทำงานครับผมสวยงามไม่ครับทางด้านนักสืบเจอรี่ของเราก็เตรียมการรับมือมาไว้เป็นอย่างดีครับเรียกว่ากินเค้กรออยู่แล้วนะอ้อมซ้ายมาอย่างสวยงามผู้เล่นแมวยังยืนแบบไม่รู้อะไรแล้วรู้สึกตัวอีกทีก็ฮึบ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 อ่าช่วยไปได้ ไม่มีปัญหาครับงงเลยครับผมผู้เล่นแมวของเราแล้วเหยียบแถบไปครับผมงานนี้บอกเลยว่าสวยไม่ไม่ไว้ไม่ไว้ไว้ใจละไม่ไว้ใจละมันจะซ้ายหรือจะขวาวะฮึบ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 แล้วโยนใจการกาให้ผู้เล่นแมวกระโดดแต่ผู้เล่นแมวไม้ตีหนูโดนซะอย่างนั้นครับแล้วไม้ตีหนูซ้ำไปทีโดนเฉยเชือกไปโดนเฉยจูบไปไม่โดนอะไรกันนี่แล้วพุ่งมาไม้ตีหนูไม่โดนนักสืบเจอรี่ช่วยไปได้ซะอย่างนั้นน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้มาครับหอเอ็มซ่าก่อนหนึ่งทีนักสืบเจอรี่ตรงนี้รีบหนีมาก่อนชีกลิ้งตรงนี้อุ้ยโดนโยนเชือกโดนนักสืบเจอรี่สิงั้นติดสถานะเลือดเหล็กมาก่อนแล้วพุ่งตามมาจับเลยครับงานนี้บอกเลยว่ารอดยากจริงๆต้องรอดูนโปลีของเราจะช่วยเพื่อนได้หรือไม่นะครับตีครับผมไปครับฉีกกลิ้งมาก่อนฉีกกลิ้งมาก่อนแล้วโยนไปมัดตรงนี้ไม่ทันครับน่าเสียดายจริงๆสตันมาจังหวะเดียวกันได้ไหมได้ไหมฮึบฮึบเอาแล้วโดนเชือกไปจังหวะนี้ตามมาจูบอีกหนึ่งทีน็อก
Bye, have a great time.
เค โอ ทางด้านนโปลีแล้วจับมามัดตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดชัยชนะเกมนี้ก็ต้องเป็นของผู้เล่นแมวอย่างแน่นอน จี จี ครับ
A mouse has been.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ